สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับล็อกดีซีเบตและก็ตระกูลเดวี่ที่ว่าซีเบตและก็ตระกูลเดวี่น่าจะมีความลับอะไรบางอย่าง ที่ในเนื้อหาในตอนล่าสุดล็อก เขาน่าจะได้ใช้มันในศึกการต่อสู้ที่กอดวาเล่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ และนั่นก็อาจจะเป็นการสืบทอดความสามารถและก็พลังที่มันแข็งแกร่ง ที่มันทำให้หนวดดำนั้นมีความสามารถและก็พลัง ที่ทำให้เขานั้นสามารถสร้างแผลเป็นให้กับแชงได้อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นดูไม่ได้เก่งแล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องราวที่แชงเขานั้นบอกนะว่าเขานั้นไม่ได้ประมาทในตอนที่หนวดดำนั้นสร้างบาดแผลแล้วก็แผลเป็นให้กับเขาอะไรแบบนี้ แล้วก็ในตอนที่ต่อสู้กับเอสหนวดดำนั้นก็สามารถชนะมาได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าความแข็งแกร่งของหนวดดำที่แชงนั้นได้มีการพูดถึงและก็ได้บอกไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสามารถลึกลับของตระกูลเดวี่ที่มันสามารถดึงมาใช้งานได้ในเวลาฉุกเฉินอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเรื่องราวความแข็งแกร่งของหนวดดำเนี่ยมันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของล็อกในตอนล่าสุด เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยก็จะมีเรื่องราวแปลกๆหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าล็อกเขานั้นต้องต่อสู้พวกกาลิงแต่ว่าสุดท้ายแล้วล็อกนี่ก็สามารถชนะมาได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นว่าล็อกเนี่ยเขานั้นต่อสู้ยังไงแล้วก็ใช้ความสามารถแบบไหน ที่มันทำให้เขานั้นสามารถชนะพวกกาลิงได้แบบนี้ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าล็อกนั้นแข็งแกร่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาเนี่ยจะสามารถชนะพวกกาลิงได้นี่ก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าที่น่าสนใจเลยนี่คือล็อกเนี่ยในตอนที่เขาเนี่ยเอาชนะพวกกาลิงได้สำเร็จ ในตอนนั้นภาพของล็อกนั้นถึงต้องเป็นเงาดำอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่ภาพของล็อกได้เป็นเงาดำแบบนั้นมันก็เลยน่าสนใจว่ามันเนี่ยจะเป็นการที่ล็อกนั้นใช้ความสามารถและพลังที่ซ่อนเอาไว้ มันก็เลยทำให้อาจารย์โอดะเขานั้นต้องทำให้ภาพของล็อกในตอนล่าสุดมันเป็นภาพดำแล้วก็เป็นภาพเงาอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นไปไปตามนั้นมันก็จะมีประเด็นที่มันน่าสนใจสองเรื่องนะฮะ นั่นก็คือความสามารถและก็พลังที่มันซ่อนเอาไว้ซีเบกเนี่ยมันอาจจะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาและแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้ซีเบกเขานั้นได้พูดเกี่ยวกับแผนการบางอย่างของเขา ซึ่งแผนการของซีเบกเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถพลังผลปีศาจสองผลนั่นแหละแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่มันน่าสนใจนั่นคือในเนื้อหาในตอนล่าสุดซีเบกเนี่ยอาจจะได้ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจหนึ่งในสองผลนั้น เพื่อใช้มันในการจัดการกับพวกกาลิงอะไรแบบนี้ และในช่วงที่ได้มีการถมเงาดำในตอนล่าสุด มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ล็อกเขานั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจเสร็จแล้วนะเขากลับคืนร่างเดิมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ แล้วก็เรื่องราวที่สองที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือเรื่องราวที่ว่าตระกูลเดวี่สายเลือดตระกูลนี้เนี่ยอาจจะมีพลังแฝงที่มันซ่อนเอาไว้ เพราะว่าในยามคับขันและซีเบกเนี่ยเขาน่าจะสามารถดึงพลังแฝงนำมาใช้อะไรแบบนี้ได้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าพลังแฝงพวกนั้นอาจจะทำให้ซีเบกเขานั้นข้างนั้นก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองอะไรแบบนี้ได้ก็เป็นได้ แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดซีเบกเนี่ยก็อยู่คนเดียวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ซีเบกนั้นใช้ความสามารถนี้ในการต่อสู้พวกกาลิงและถ้าเกิดว่าความสามารถนี้เป็นความสามารถของตระกูลเดวี่ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าหนวดดำเนี่ยก็ต้องมีความสามารถแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะซึ่งเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับร่างกายที่แปลกประหลาดหนวดดำที่มันทำให้เขานั้นสามารถดึงพลังแฝงมาใช้ในการต่อสู้ได้แบบนี้ก็เป็นได้เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่แชงเขานั้นจะพูดทำนองนั้นว่าหนวดดำนั้นแข็งแกร่งทั้งที่หนวดดำนั้นก็ดูไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น และถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นเรื่องจริงเนี่ยซีเบกเนี่ยจะได้ใช้ความสามารถนี้ในการเอาชนะท่านนี้มาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นมันก็อาจจะหมายความว่าเรื่องราวและก็พลังพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เขานั้นสามารถเอาชนะท่านนิมได้ก็จริงนะฮะแต่ว่านั่นก็อาจจะทำให้ซีเบกนั้นเกิดอาการคลุ้มคลั่งและด้วยความแข็งแกร่งของซีเบกในตอนนั้นมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่กราฟและก็โรเจอร์ในตอนนั้นต้องร่วมมือกันในการจัดการซีเบกที่กอดวาเล่นั่นเองนะฮะ ซึ่งนั่นก็เลยน่าสนใจนะว่าในศึกการต่อสู้ที่กอดวาเล่ซีเบกเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพลังผลปีศาจที่มันได้ซ่อนเอาไว้หรือว่าสายเลือดตระกูลเดวี่เนี่ยมันจะมีพลังลึกลับที่มันได้ซ่อนเอาไว้หรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่นะว่าซีเบกเนี่ยอาจจะมีทั้งพลังสายเลือดและก็พลังผลปีศาจเลยก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งความสามารถและก็พลังพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความสามารถและก็พลังหนวดดำในอนาคตที่มันอาจจะเป็นเรื่องราวความลับความแข็งแกร่งของหนวดดำอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ